เอาละครับกลับมาติดตามรับชมความมันกันต่อครับอยู่กับทีมงาน โทรหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นครับให้เสียงภาษาไทยโดยตี๋เล็กสายมัน
นึกว่าแต่ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ลงไปชั้นล่างแล้วรับประกันความมันแน่นอนครับ
เว้ย
หน้างานของทีมงานโทรหนึ่ง อ้าว ป๋าจะไปไหนจะขึ้นมาขึ้นบอกป๋า
ปลาจะเกาหรือเปล่า
อ๋อจะเกาทาง อ๋อป๋าขอเกาทางก่อน เจ้าส้มลายครับฮิตาชิ200ครับ ของทางด้านเสียติน สุดหล่อของเรา บินไกลมาจากบ้านกวดบุรีรัมย์ครับ วันนี้หน้างานอยู่ที่วัดหลวงปู่ฤทธิ์ อำเภอกระสังบุรีรัมย์
ยอมความแรงของมันดีๆว่ะ
คนขับอาวุโสครับ ระดับปรมาจารย์ครับฝีมือ จากตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง บุรีรัมย์ครับวันนี้เข้าเวรแทนจานชูไปหว่านข้าวหว่านปลาครับ ก็6 ล้ออยู่ในชุดของเสียนนท์ครับฟูโซ่สีชมพูสุดหล่อ แล้วก็อีกหนึ่งท่านครับ พอธงคนนิยม นะครับเสียธงของเรานี่เอง เสียบอยครับรับหน้าที่เป็น เสมียนฉีกตั๋ว จ่ายตั๋วในขณะที่รถตัวเองนั้น ครบกำหนดแล้วซึ่งก็รอ คันใดคันหนึ่งครบกำหนดตามเที่ยวที่ได้ตกลงกันเอาไว้ก็จะสลับสับเปลี่ยนวิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ ต้อมหมอความอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ป๋ากำลังขุดทำทาง slope ลงไปครับ ความลึก7 เมตร เนื้อที่ก็อย่างที่เห็นนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่ว่าเมื่อ slope ลงไปแล้วเนี่ย ความเล็กนี่ก็ จะเกิดขึ้นทันทีครับ
งานช้างอีกแล้ว
ปล่อยตัวครับเสียนนท์ จวด อ้าวทอธงยาวไปยาวไป ถอยลงไปเทครับทำ คันกั้นน้ำนะครับทำกั้นน้ำเข้า เพราะว่าบริเวณที่จะขุดเนี่ยจะมีการ ก่อสร้างนะครับประตูน้ำเพิ่มเติม ไปแล้วครับ
เพิ่งจะใส่น้อยใส่น้อยเดี๋ยว
ก็ใช้เวลานะครับทำทางลงอยู่ ใช้เวลาพอสมควรแล้วครับ ตักลงไปฝั่งนี้ก็ยังเหลืออีกนะครับผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ดูกันสั้นๆพอครับ เดี๋ยวรอให้ลงไปตั้งลำด้านล่างก่อน เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไป นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ